สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สมาชิกผู้โชคดีทุกทุกท่านกันเลยนะครับผม <laughs> นะครับ พอได้หายใจกระชุ่มกระชวยแล้วนะครับเนาะเออพอมีแรงฮึกเหิมสักหน่อยนะครับ ตั้งแต่หัวใจห่อเหี่ยวหดเหี่ยวตั้งแต่หวยไทยแล้วนะครับเนาะ พอมาวันนี้ฮานอยนี่นะครับ พอได้ช่วยเยียวยานะครับเนาะเออนะครับพอได้เติมกำลังพอได้จะมีแรงสู้สักหน่อยนะครับเนาะ ผิดหวังอย่างหวยไทยมาดีนะครับ ก็นะครับวันนี้ก็ยินดีด้วยนะครับ ก็ เข้าไปทั้งฮานอยพิเศษแล้วก็ฮานอยปกตินะครับ ก็เข้าบนบนล่างเลยนะครับเนาะก็ยินดีด้วยนะครับเนาะ วี ไอ พี ไม่ต้องพูดถึงครับ จริงๆนะผมโชคดีจากสองนอยแล้วนะครับ อีกนอยหนึ่งผมก็ไม่ยุ่งแล้วครับเนาะนะครับก็ ก็เหมือนเข้าสามนอยนั่นนะครับ ก็ยินดีด้วยนะครับนี่เลยครับผมเชื่อว่านะครับ เราทำบุญร่วมกันแล้วนะครับ เราก็จะโชคดีไปด้วยกัน ก็มีสมาชิกหลายท่านนะครับ ที่ถามเข้ามาเลขบัญชีทำบุญแล้วก็สนับสนุนช่องนะครับ ก็ตรงข้างล่างนะครับคอมเมนต์นะครับใต้คอมเมนต์เดี๋ยวผมปักหมุดไว้ให้นะครับ ก็ ว่ากันไปตามนั้นนะครับเนาะเออนะครับ ก็นี่นะครับก็จะมีเข้ามีหลุดนะครับปะปนกันไปนะครับ แล้วผมก็ไม่ได้การันตีนะครับว่าวันที่สิบแปดนะครับว่าจะเข้าอีกหรือเปล่านะครับ เพราะผมไม่ใช่ผู้พิเศษ ผมก็ไม่ใช่อาจารย์ไม่มีเวทมนต์คาถาอะไรนะครับ ก็ให้ไปตามสูตรตามสถิตินะครับ ก็จะมีเข้ามีหลุดปะปนกันไปนะครับเนาะมาดูกันนะครับว่าวันที่สิบแปดนี้นะครับจะได้เลขเด่นตัวเด่นตัวไหนนะครับ คนดวงเฮงนะครับเป็นเพียงแนวทางเพื่อที่ให้ท่านได้เลือกตัวเลขที่น้อยลงนะครับ ตัวเลขเกิดจากการคำนวณนะครับและดูสถิติหวยที่ออกมีสติในการ รับชมนะครับ ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณนะครับ หรือจักรยานเก่าๆในการรับชมด้วยนะครับผมอ่านะครับ ก็นี่เลยครับถ้าเดี๋ยวจะหันมา เล่นฮานอยเนี่ย <laughs> ไม่เอาละครับ ผมให้เป็นแนวทางเฉยๆนะครับเนาะสำหรับฮานอยแล้วก็ลาวนะครับ ก็นี่เลยครับ ก็ยินดีด้วยนะครับ วันนี้นะครับบังเอิญฟุกจริงๆนะครับ สูตรฮานอยปกตินะครับ ผมก็ลุ้นเออมาล่างแล้วมาบนอีกสิมาตัวเดิมอีกสิ เหมือนงวดที่แล้วนะครับที่มาทั้งข้างบนข้างล่างนะครับ แต่ก็เออนะครับ ก็ยังดีนะครับเนาะนี่แหละครับตัวเลขนะครับ ก็จะมีเข้ามีหลุดนะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับ ทุกๆกำลังใจนะครับ ก็ มีกำลังใจนะครับที่ได้คิดสูตรทำสูตรก็เพราะสมาชิกทุกคนทุกท่านนะครับ ถึงสมาชิกนะครับคนจะดูน้อยนะครับ แต่ก็ร้อยคุณภาพนะครับเนาะอ่าเป็นได้นะแก้วว่าหย่องคนเมืองเจ้าของ <laughs> นั่นแหละครับ ก็นี่แหละครับ สมาชิกของช่องคนดวงเฮงเนี่ยมีทุกคนน่ารักทุกคนนะครับ ถึงวันไหนจะหลุดนะครับ ไม่มีใครบ่นนะครับเนาะเออนะครับ ก็มีแต่คนบอกว่าสู้ๆนะครับ ก็นี่เลยครับ เราอยู่ได้นะครับ ก็เพราะกำลังใจนะครับ ก็อยู่ได้ทุกวันนี้นะครับ ก็เพราะนะครับสมาชิกนะครับ ช่องคนดวงเฮงนะครับ ทุกๆท่านขอบคุณทุกๆการติดตามทุกๆช่องทางเลยนะครับเนาะอ่านะครับ ก็ใครที่ไม่ชอบนะครับที่ผมให้แนวทางแบบนี้นะครับ อาจจะพูดเยอะนะครับ อาจจะอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ ว่าต่างๆนานานะครับ ก็นะครับไม่เป็นไรครับ ชอบก็ดูไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ไม่ว่ากันนะครับ ก็ก็ไม่หัวซาแล้วครับเนาะอ่านะครับ ก็ วันนี้นะครับฮานอยพิเศษนะครับ ก็จะเป็นเด่นก็คือเด่น สามนะครับ แล้วก็เด่น เก้า ไม่เน้นนะครับ เมื่อวานนี้ผม เน้นให้ไม่เข้านะครับเนาะปกตินะไม่เน้นดีกว่านะครับใครอยากเน้นอยากรูดนะครับก็นำไปจับได้ครับภายในสองตัวนี้นะครับ หรือถ้าใครทุนไม่เยอะนะครับก็จับคู่ก็จะเป็นสามศูนย์ สามหนึ่ง สามหก สามเจ็ด เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าหก แล้วก็เก้าเจ็ดนะครับ ก็จะเป็นแปดคู่นะครับแปดคู่ที่ให้เน้นนะครับเนาะก็เมื่อวานก็มาในแปดคู่นะครับเนาะหรือนะครับบางงวดอาจจะไม่มาในแปดคู่นี้นะครับอาจจะมาในสองตัวกันตัวนี้ก็ได้นะครับก็คือ สามเก้านะครับแล้วก็ เก้าแปดนะครับผม นะนะครับก็สูตรให้มาแบบนี้นะครับอาจจะบางสูตร บางงวดนะครับก็บางสูตรอาจจะให้มาตัวเดิมนะครับก็ตามไปตัวเดิมนั่นแหละครับสูตรให้มายังไงก็มาอย่างนั้นนะครับเนาะ ก็หวยฮานอยนั่นนะครับออกแต่ตัวเดิมๆนั่นแหละครับวนไปวนมาซ้ำไปซ้ำมานะครับก็แล้วแต่บางงวดนะครับก็ ว่าจะขอบคุณกองสลากไม่ขอบคุณหรอกครับเหมือนวันนั้นแหละขอบคุณไม่ได้นะ ย่องแน่ว่าได้ละ คือกินอย่างเดียวไม่แบ่งเลยสลากกองสลากเวียดนามนะครับก็เมื่อวานก็หลังจากที่หยุดไปนะครับก็เคลียร์กันรู้เรื่องนะครับคุยกันยาวเลยนะครับกับนะครับนายกสมาคมกองสลากเวียดนามนะครับ สีเขาหัวแต่แล้วนะครับสีเขาอยู่สองมือไปแล้วเทีย นะ <laughs> ครับเนาะเออก็ว่ากันไปนะครับชอบไหมครับชอบตัวเลขนี้ก็กดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเนาะเห็นไลค์เยอะๆนะครับก็มีกำลังใจนะครับในการไปคิดสูตรหาสูตรนะครับถึงหวยจะเข้านะครับถึง จะเข้านะครับก็ผมก็ต้องหาสูตรใหม่เรื่อยๆนะครับไม่ใช่ว่า ผมจะหยุดแค่นี้ครับดีแล้วไม่พอครับต้องให้ดีมากๆต้องให้ดีไปมากกว่านี้นะครับให้สมกับที่ทุกท่านนะครับไว้เนื้อเชื่อใจนะครับเนาะอ่านะครับ ต่อไปก็จะเป็นฮานอยปกตินะครับฮานอยปกตินะครับที่ออกรอบ สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีนะครับเมื่อวานนี้ก็นะโชคดีกันไปนะครับเนาะ ก็สำหรับในวันนี้นะครับก็จะเป็นเด่น หกนะครับ แล้วก็เด่นเจ็ด จับคู่นะครับก็คือหกสอง หกสาม หกห้า หก แล้วก็เช็ดนะไม่ใช่นะครับหกสี่นะครับผม ต่อไปก็จะเป็นเจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดห้า แล้วก็เจ็ดสี่นะครับผมแปดคู่แปดคู่ที่ให้เน้นหรือถ้าไม่มาในแปดคู่นี้นะครับอาจจะเป็นตัวกันสองตัวนี้ก็ได้นะครับตัวกันก็จะเป็นหกเก้านะครับแล้วก็ เจ็ดหก นะครับผมนะครับ ก็ สำหรับหลักร้อยนะครับหลักร้อยก็จะเป็นนะครับ แปดนะครับหลักร้อยก็คือแปด เดี๋ยวผมจับให้สักสามชุดนะครับเนาะ ก็จะเป็นแปดเจ็ดสาม แปดเจ็ดสี่ แล้วก็แปดหกสามนะครับ อ่านะครับพิเศษก็สามตัวนะครับให้มาเหมือนกันครับพิเศษหลักร้อยก็คือแปดนะครับ เขียนไว้อยู่ไม่ได้บอกเลย พิเศษนะครับชุดพิเศษนะครับเมื่อกี้ปกติอันนี้ชุดสามตัวพิเศษก็จะเป็นแปดเก้าเจ็ด แปดสามหก แปดเก้าศูนย์นะครับผม ก็ถูกใจชอบใจกันก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเนาะแล้วผมก็ไม่ได้การันตีนะครับว่าจะมาในวันนี้อีกหรือเปล่าสำหรับท่านไหนนะครับที่เห็นสมาชิกถามว่าผมนะครับบูชาปีเซียนะครับมาจากไหนนะครับก็ มาจากนะครับอาจารย์เลนนี่นะครับ ช่องส่องผีนะครับเนาะอ่านะครับก็ไปทักกันได้นะครับผมไม่ได้มีค่าโฆษณาอะไรนะครับก็ก็มีสมาชิกถามกันเข้ามานะครับปีเซียนะครับก็ รับรับทรัพย์นะครับรับทรัพย์ดีนะครับก็นั่นแหละครับก็ว่ากันไปตามนั้นนะครับ ก็สำหรับนะครับ ฮานอย vip นะครับเนาะฮานอย vip นี่สูตร อ่านะครับสูตรสลับไปสลับมานะครับ vip นี่ยังจับทางยังยังเดาทางยากอยู่ครับ vip นี่ เพราะว่า vip ผมก็ ผมเพิ่งมาทำ vip ตอนช่วงโควิดนะครับเนาะนะครับแต่ก่อนผมก็ทำแต่ฮานอยปกตินั่นนะครับมาทำพิเศษแล้วก็ vip ช่วง ฮานอยไอช่วงโควิดนะครับเนาะอ่านะครับโควิดนี่ทำให้ผมนี่ปวดหัวนะครับวุ่นวายหลายอย่างนะครับจากที่ไม่เคยทำแต่ทำแค่ฮานอยปกติต้องมาทำพิเศษนะครับแล้วก็มาทำ vip ไม่เป็นไรครับอ่านะครับสมองคิดยิ่งเยอะยิ่งดีครับชอบชอบครับ อ่านะครับคิดจนชอบคิดจนผมหยิกผมงอไปแล้วผมจะร่วงหมดแล้วครับเนี่ย ไม่เป็นไรครับใส่วิกก็ได้ครับเนาะเออนะครับ ไม่หัวซาหรอกครับแค่เส้นผมก็ วันนี้ครับ vip เนาะอ่านะครับก็จะ ยึดเป็นสูตร ใหม่นะครับ ก็ถ้าไม่เข้าประมาณ สองถึงสาม วันนะครับ vip ผมก็จะเปลี่ยนใหม่ไปอีกครับ เปลี่ยนใหม่ไปอีกครับถ้าไม่เข้าสามวันนะครับเนาะ สองสาม วันนี่แหละครับ เราต้องไม่อยู่ที่จุดเดิมครับต้องเปลี่ยนใหม่ไปเรื่อยๆนะครับเนาะอ่านะครับก็วันนี้ vip ก็จะเป็นเด่นเก้านะครับแล้วก็เด่นแปด จับคู่ก็จะเป็นเก้าศูนย์ เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าสี่ แปดศูนย์ แปดหก แปดเจ็ด แล้วก็แปดห้านะครับ แปดคู่ที่ให้เน้นนะครับหรือถ้าไม่มาในแปดคู่นี้นะครับอาจจะเป็นตัวกันสองตัวนี้ก็ได้นะครับก็คือเก้าหนึ่งแล้วก็แปดเก้านะครับ สำหรับหลักร้อยก็จะเป็นแปดนะครับก็คือแปดเก้าสี่ แปดเก้าศูนย์ แปดเก้าหกนะครับ ย้ำนะครับผมไม่ได้แม่นขนาดนั้นนะครับ ไปได้นะครับก็ต้องกลับได้นะครับจะเป็นหลงทางอย่าไป ไปเยอะนะครับไปก็ต้องกลับได้นะครับขึ้นแล้วนะครับก็ต้องลงให้ได้นะครับเนาะรู้กันนะครับอ่านะครับก็ผมไม่ได้แม่นขนาดนั้นที่จะมาฟันโป๊ะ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 ว่าตัวนี้ต้องเป็นตัวนี้นะครับอ่าเราก็จะเป็นแนวทางนะครับของวันที่สิบแปดนี้นะครับของวันที่สิบแปดอังคารที่สิบแปดนะครับ สิงหาคมนะครับก็นะนะครับพอได้มีกำลังใจขึ้นมาหน่อยนะครับสะสมวันละนิดวันละหน่อยนะครับเนาะนะครับก็ พอได้นะครับกินน้อยๆกินนานนะครับเนาะนะครับก็ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีนะครับขอให้ผลบุญที่เราทำบุญร่วมกันนะครับขอให้จงโชคดีกันทุกคนทุกท่านใครที่ดูคลิปนี้นะครับก็ขอให้สุขสมหวังโชคดีทุกทุกท่านขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงช่วงนี้นะครับอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับยังไงก็นะครับดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับฝนตกอย่าไปตากฝนนะครับเดี๋ยวจะเปียกนะนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ